สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำถามคำถามหนึ่งที่ลูกเพจคนหนึ่งของผมเนี่ยนะครับเขาทักมาถามในเพจ Facebook ว่าพี่เจษเวลาเรือดำน้ำเนี่ยนะครับออกปฏิบัติการในพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆเนี่ยจากประเทศของตัวเองหรือว่าจากระยะการสนับสนุนของฐานทัพเรือของตัวเองเนี่ยยกตัวอย่างเช่นการไปออกปฏิบัติการลาดตระเวนสอดแนมนะครับอยู่กลางมหาสมุทรเลยเนี่ยเสบียงต่างๆเนี่ยไม่มีหมดเหรอแล้วถ้าหมดเนี่ยนะครับเขาไปหากันเพิ่มมาจากไหนเป็นคำถามที่น่าสนใจนะผมได้ไปทำการค้นคว้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็เจอคำตอบที่น่าสนใจมาด้วยแน่นอนแหละครับว่าเรือถ้าเกิดไปปฏิบัติการอยู่กลางทะเลเนี่ยยังไงเสบียงก็ต้องหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกองเรือทั่วๆไปที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ยนะครับวิธีหลักๆเนี่ยนะครับพวกเขาจะได้รับการเติมเสบียงจากกองเรือเสบียงนะครับผมซึ่งก็เป็นวิธีมาตรฐานที่กองทัพเรือสหรัฐเขาใช้กันนะครับเวลาไปปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นเรือดำน้ำเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรือดำน้ำลำเดียวที่ออกไปปฏิบัติการเนี่ยการจะส่งกองเรือเสบียงไปเพื่อไปเติมเสบียงเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองเกินไปถูกไหมครับวิธีของเรือดำน้ำเนี่ยก็เลยจะแตกต่างกันไปหน่อยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยสำหรับเรือดำน้ำลำเดียวที่ออกปฏิบัติการอยู่นะครับผมถ้าเกิดอยู่กลางมหาสมุทรเนี่ยไม่ติดชายฝั่งไม่มีกองเรืออยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับวิธีเดียวที่จะสามารถเติมเสบียงให้กับเรือดำน้ำลำนั้นได้เนี่ยมันคือการส่งเสบียงทางอากาศนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งทางอากาศเนี่ยพูดง่ายๆมันก็คือการใช้เครื่องบินเนี่ยนะครับ AirDrop พวกของต่างๆที่ต้องใช้เนี่ยลงมาในน้ำนะครับผมแล้วก็ทำการเก็บขึ้นมาจากน้ำนั่นเองซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะครับก็ถูกใช้โดยประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาที่มีขีดความสามารถมากพอในการส่งเสบียงทางอากาศได้ทั่วโลกจากการใช้เครื่องบินรุ่น C-17 เนี่ยนะครับปล่อยเสบียงเหล่านี้ลงมาแต่ถ้าเกิดนะครับเขาไปปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ที่ไกลมากๆเลยแค่ลำพังเครื่องบินรุ่น C-17 ลำเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับเพราะระยะปฏิบัติการของเครื่องบินรุ่น C-17 เนี่ยมันก็มีจำกัดถูกไหมมันไม่ได้สามารถบินได้รอบโลกมันก็ต้องเติมน้ำมันเช่นเดียวกันซึ่งถ้าหากที่ C-17 เนี่ยต้องบินไปเป็นกลางมหาสมุทรเนี่ยนะครับเขาจะลงจอดเติมน้ำมันได้ที่ไหนมันก็ต้องใช้นะครับเครื่องบินขนส่งน้ำมันเนี่ยเติมน้ำมันกันกลางอากาศเลยนะครับผมด้วยวิธีนี้เนี่ยนะครับทำให้ประเทศที่มีอานุภาพทางการทหารสูงเนี่ยสามารถนะครับส่งเสบียงทางอากาศได้รอบโลกเลยนั่นเนี่ยนะครับจึงทำให้เรือดำน้ำเนี่ยสามารถออกปฏิบัติการได้รอบโลกโดยที่ไม่ต้องเข้าฝั่งเป็นระยะเวลาหลายหลายเดือนเลยนะครับผมเพราะในเรื่องเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับเรือดำน้ำส่วนมากของอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ถูกไหมเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้าฝั่งเพื่อไปเติมน้ำมันเสบียงอาหารเนี่ยจึงเป็นปัจจัยเดียวที่สำคัญนะครับผมแต่ว่าปัญหาที่ยากของมันเนี่ยก็คือการปล่อย AirDrop ลงมาจากเครื่องบินเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแน่นอนเสบียงที่ถูกปล่อยลงมาเนี่ยก็อาจจะร่วงลงไปห่างจากตัวเรือดำน้ำทำให้พวกเขาเนี่ยต้องขับเรือดำน้ำเนี่ยแหละครับผมเพื่อไปเก็บ AirDrop ที่มันตกลงมานั่นแหละก็อาจจะลำบากกันนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีนะครับที่พวกเขาไปปฏิบัติการใกล้ระยะสนับสนุนจากชายฝั่งใกล้ระยะการสนับสนุนจากกองเรือพวกเดียวกันหรือว่ากองเรือที่เป็นกองเรือเสบียงเนี่ยการเติมเสบียงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆเลยนะครับผมมีการใช้ เรือลำเล็กหรือไม่ก็เฮลิคอปเตอร์เนี่ยในการถ่ายเสบียงไปยังเรือดำน้ำได้ด้วยความรวดเร็ว ข้อดีอย่างหนึ่งของเรือดำน้ำเนี่ยมันคือนะครับเรือดำน้ำส่วนใหญ่ในกองทัพสหรัฐและกองทัพต่างๆเนี่ยมีลูกเรือเพียง100 ถึง 200 กว่าคนเท่านั้นเองไม่เยอะสักเท่าไหร่ทำให้การเติมเสบียงเนี่ยนะครับมันไม่ต้องใช้จำนวนที่มากมายเหมือนกับเรือรบชั้นอื่นๆ การเติมเสบียงเลยทำได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับขนส่งไม่กี่เที่ยวก็สามารถอยู่ได้เป็นเดือนๆแล้ว ก็หวังว่านะครับคำตอบที่ผมไปหามาให้เนี่ยคงจะตอบคำถามที่ใครหลายๆ คนอาจจะคาใจได้นะว่าเอ๊ะเรือดำน้ำที่เขาไปปฏิบัติการใต้น้ำกันเป็นเดือนๆเขาหาของกินกันมาจากไหนนะครับผมนี่ก็คงจะตอบคำถามแล้วแหละ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ